นี่คือกองกำลังของรัสเซียที่ล้อมรอบยูเครนก็อย่างที่บอกครับรัสเซียเขาสูญเสียยูเครนให้กับนาโต้ไม่ได้เด็ดขาดจะเข้าไปนาโต้เนี่ยไม่ได้เด็ดขาดเนื่องจากว่าดูจากแผนที่ยูเครนนี้เขาบอกเป็นรัฐกันชนอย่างดี ที่ป้องกันระหว่างฝั่งยุโรปมาเพื่อจะเข้ารัสเซียนี่ต้องถ้าตรงนี้เป็นของฝั่งนาโต้อีกโอ้มันประชิดเกินไป
ครับ ประชิดเมืองเลยครับ
เพราะฉะนั้นยูเครนจึงสำคัญในเชิงยุทธศาสตร์ทางการทหารเลย
รัสเซีย ยิง missile เข้าไปที่ยูเครนยิงไปที่ไหนพี่วี
นี่หลายเมืองเลยเกือบทุกเมืองเนี่ย1 2 3 4 5 6 7
เคียฟ ที่กรุงเคียฟ
เคียฟนี่โดนกรุงเคียฟนี่โดน
คราเคียฟเมืองเป็นอันเมืองใหญ่อันดับสองของยูเครน
ครับ
ครามาตอส
ครามาตอส
อยู่ทางตะวันออกของยูเครน
ก็โดน
ดิโปรอยู่ตรงกลางของประเทศยูเครนเขาว่ากันว่า
ก็โดน
missile ถล่มพรุ่มเลย ร้อนกันไปทั้งหมดเลยตอนนี้
ครับตอนนี้ปฏิบัติการต่างๆของทั้งโลกนาโต้แน่นอนครับที่พยายามดึงยูเครนเข้าไปร่วมเนี่ย
ครับ
สั่งเตรียมความพร้อมเครื่องบินเรือรบในทะเลอีเจียน
ครับ
นะครับ EU ตอบโต้รัสเซียด้วยการคว่ำบาตรอันนี้ทำอยู่แล้วไบเดน คว่ำบาตรบุคคลชั้นสูงของรัสเซีย3รายที่ใกล้ชิดปูตินคืออยู่ที่นั่นนะครับกองทุนความมั่นคงแห่งชาติของรัสเซียและสถาบันการเงินขนาดใหญ่ของรัสเซีย2แห่งคือ VIB และ พรอมเวียแบงค์ใช่ไหมโดนด้วย
พรอมสเวียแบงค์
พรอมเวียแบงค์
ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน ประกาศเปิดศึกสงครามด้วยการส่งกำลังทหาร เข้าไปในดอนบาสในเขตสองรัฐ โดเนสกับรูฮาน ส่งผลให้ตลาดหุ้นของรัสเซียวันนี้ร่วงระนาวทั้งหมด3ล้านล้าน
โอ้
ถอยกลับไปเมื่อ13 ปีที่แล้ว ยักษ์ใหญ่ด้านพลังงานแก๊สพรอมร่วงระนาวลงไปติดลบ 57% แก๊สพรอม
ติดลบ 57% ใช่ไหม
สบอแบงค์ลบไป 59% ธุรกิจทุกธุรกิจปึ๊บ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 เลย
เท่าไหร่ โอ้โห นี่ แล้วของเราล่ะครับวันนี้
ของไทยเท่าไหร่นะ
33 จุดใช่ไหมฮะ
33ร่วงสุดเท่าไหร่นะ
ล่วงนะโอ้ยต้องน่าจะ35 38นะจำไม่ผิด
ครับ ความขัดแย้ง
ตอนหลังบ่ายฮะ
ทางด้านการเมืองจนต้องส่งกำลังทหารเข้าไปในสองพื้นที่พี่วีแคว้นโดเนส
ตรงไหนครับ
มีประชากรราว2 ล้านคน
นี่รัสเซียอยู่นี้
ผู้นำแคว้นตอนนี้เดนิสปูชีริน
ครับ
เป็นเมืองด้านอุตสาหกรรมด้านเหมืองแร่และถลุงเหล็กสำคัญของยูเครนครับ
อยู่ตรงนี้ครับ
ด้านบนสีน้ำเงิน
ครับรัสเซีย
แคว้นลูฮานส์ ประชากร 1.5 ล้านผู้นำแคว้นคือใครครับพี่วี
ครับ
เลโอนิกพาเซนิก เป็นเขตอุตสาหกรรมของยูเครนใต้ใกล้ทะเลดำเป็นแหล่งถ่านหินจำนวนมหาศาลครับ
ใกล้ทะเลดำ ครับแล้วก็สู้รบมาอย่างยาวนานนะบอกผู้เสียชีวิตเวลาสู้รบนี่ฝ่ายกบฏยูเครนเนี่ย
ครับ
โอ้ยเป็นหมื่นคน
วลาดิเมียร์ปูตินประกาศเลยครับ
ครับ
ใครที่ฝางเรา ไม่ใช่เป็นภัยคุกคามต่อประเทศเท่านั้น
ครับ
แต่เราจะทำลายให้ย่อยยับไปถึงความเจ็บปวดครับ
โอ้โหภาษานะ
รุนแรงมากคำพูดนัยยะที่ปูตินประกาศนั้นบอกว่า ต้องส่ง กำลังเข้าไปดูแลการทำลายล้าง และเข็นฆ่าผู้คนจากลัทธิทางทหารครับ
นี่คือกองกำลังของรัสเซียที่ล้อมรอบยูเครนก็อย่างที่บอกครับรัสเซียเขาสูญเสียยูเครนให้กับนาโต้ไม่ได้เด็ดขาดจะเข้าไปนาโต้นี่ไม่ได้เด็ดขาดเนื่องจากว่าดูจากแผนที่ยูเครนนี้เขาบอกเป็นรัฐกันชนอย่างดี ที่ป้องกันระหว่างฝั่งยุโรปมาเพื่อจะเข้ารัสเซียนี่ต้องถ้าตรงนี้เป็นของฝั่งนาโต้อีกโอ้มันประชิดเกินไป
ครับ ประชิดเมืองเลยครับ
เพราะฉะนั้นยูเครนจึงสำคัญในเชิงยุทธศาสตร์ทางการทหารเลย
ครับ
สูญเสียไม่ได้นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมจึงไม่ยอม
ครับปรากฏการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น ความเคลื่อนไหวของปูตินเป็นความเคลื่อนไหวของรัสเซียและเป็นปฏิบัติการที่เกิดขึ้นแบบฉับพลันทันที
ครับ
ส่งทหารประชิดชายแดนยูเครนก่อนหน้านี้ส่งสัญญาณ 21 กุมภาลงนามกฤษฎีกายอมรับประกาศการแยกตัวของแคว้นลูฮาน ในเขตโดเนสและลูฮานส์ เขตสหพันธรัฐดอนบาส 24 กุมภาประกาศ ใช้ปฏิบัติการทหารเต็มรูปแบบครับ รัสเซีย ยิง missile เข้าไปที่ยูเครนยิงไปที่ไหนพี่วี
นี่หลายเมืองเลยเกือบทุกเมืองเนี่ย1 2 3 4 5 6 7
เคียฟ ที่กรุงเคียฟ
เคียฟนี่โดนกรุงเคียฟนี่โดน
คราเคียฟเมืองเป็นอันเมืองใหญ่อันดับสองของยูเครน
ครับ
ครามาตอส
ครามาตอส
อยู่ทางตะวันออกของยูเครน
ก็โดน
ดิโปรอยู่ตรงกลางของประเทศยูเครนเขาว่ากันว่า
ก็โดน
missile ถล่มพรุ่มเลย ร้อนกันไปทั้งหมดเลยตอนนี้
ครับ
และไม่ใช่ร้อนเฉพาะรัสเซียครับ
พี่โอดูภาพพี่โอดูภาพตอนยิง
ดูพี่วี
โอ้ นี่
ไม่มีใครอยากสนับสนุนให้เกิดสงครามครับ แต่ความขัดแย้งที่เกิดขึ้น มันทำให้ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครน มันกระทบไปทั้งโลกครับ
ตอนนี้ปฏิบัติการต่างๆของทั้งโลกนาโต้แน่นอนครับที่พยายามดึงยูเครนเข้าไปร่วมเนี่ย
ครับ
สั่งเตรียมความพร้อมเครื่องบินเรือรบในทะเลอีเจียน
ครับ
นะครับ EU ตอบโต้รัสเซียด้วยการคว่ำบาตรอันนี้ทำอยู่แล้วไบเดน คว่ำบาตรบุคคลชั้นสูงของรัสเซีย3รายที่ใกล้ชิดปูตินคืออยู่ที่นั่นนะครับกองทุนความมั่นคงแห่งชาติของรัสเซียและสถาบันการเงินขนาดใหญ่ของรัสเซีย2แห่งคือ VIB และ พรอมเวียแบงค์ใช่ไหมโดนด้วย
พร้อมซุยแบงค์
พรอมเวียแบงค์
นี่คือปรากฏการณ์ของโลกในขณะนี้แต่ความตึงเครียดนี้ยังไม่หยุดครับ
ครับ
แรงกระแทกจากสงคราม ยูเครนและรัสเซียกำลังบานปลาย
นี่ไงแดงทั้ง
มาดูผลกระทบ
ครับ
NASDAQ เป็นยังไงก่อนพี่วี
ลบไป 344.2.5% แต่ราคาน้ำมันดิบเนี่ยฮะวันนี้แตะแล้วตอนเข้าไปบุกใหม่ๆขึ้นไปตอนนี้อาจจะลดลงมาหน่อยนะ
ครับ
เห็น 99 แต่ว่าขึ้นไป100 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลแล้วนะครับ
มีการประเมินว่าราคาน้ำมันของโลกจะทะลุไปถึง120 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล
ดาวโจนส์ฟิวเจอร์
ดาวโจนส์ฟิวเจอร์ดิ่งลงทั้งหมด783 จุด
ครับ
ลงต่ำไปถึง 32,000 กว่าจุดนะครับ ดัชนีเฉลี่ยของอุตสาหกรรมดาวโจนส์ก็ร่วงลงระนาว
464 จุด
S&P 500 ร่วง 79 จุด
คือบอกแล้ว
ประเทศไทยเราเล็กน้อย
เพราะไม่ว่าเป็นหุ้นนะคริปโตนี่แน่นอนนี่คือหุ้นไทย
นี่พี่วีดูดิ
เห็นยัง ดู
ทุกอย่างลงไปหน้าผาหมดเลยครับ
1,600เรียบร้อยนะครับตั้งแต่วันก่อนแล้วครับ
ใช่ ร่วงตุ๊บลงเลย
โอ้
นี่โภคภัณฑ์เราก็ร่วง โภคภัณฑ์เราขึ้น
ขึ้นสิครับ
สะท้อนว่า แรงกระแทกจาก การเปิดศึกของความขัดแย้งในพื้นที่ยูเครนกับรัสเซียนั้น กระทบไปทั้งโลกครับ